แก้ว ลมแรงมาก เราปิดไว้ ลูกโดนลม วันนี้วันที่ยี่สิบแปดมีนา เยี่ยแฝก เยี่ยวแฝก ของแปลกๆกล้วยสายมูต้อง พญานาค ของแท้ครับ ของแท้ครับ ของแท้ครับสายมูนะครับ เล็งกันดีๆเลยนะครับ เล็งกันดีๆนะครับสายมูครับสายมู ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับของแท้ครับของแท้ ของแท้เลยครับ สายมูครับสายมู หงอนสวยมาก เมื่อวานยังไม่ออกมาเลยนะครับ เมื่อวานวันพุธวันนี้วันพฤหัส ถ้าเหี่ยวก็ ถ้าเหี่ยวก็สามารถเก็บไปได้เลย ครับ ของแท้ครับของแท้ศาสตร์พระราชาใครอย่าลบหลู่นะครับ ทำด้วยใจ ทำด้วยความพอเพียง ทำด้วยความรัก ใครคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อ โดนแน่ๆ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 ตึ๊ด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 เฮ้ยน่ารักตะมุตะปิ เอ้ยเอ้ยโดนแน่ๆ ฮ่า จ้า จ้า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 เอ้ย มาแล้วมา มานี่น้ำไปกรอกมาสองบาทเอาไว้เผื่อใครหิวหิว กินได้ สองบาทได้สองขวด จ้า ว่าไงจ้าเธอ เธอจ๋าเธอจ๋า ปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียง ปรัชญาก็คือ Matza kl นกแก้วตัว love love